ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วฝากกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ฮึ ข้าจะฆ่าเจ้าเองโจหยวน ฝนพายุเข็ม นี่สินะ ความแข็งแกร่ง ของสวรรค์ขั้นที่เจ็ด โจหยวนเขาได้ตั้งท่าเตรียมรับมือพลังของหยางซวน สวนชิงปานระฆังทอง ดูเหมือนว่าการป้องกันของโจหยวนนั้น จะได้ผลพลังของหยางซวนไม่สามารถทำอะไรโจหยวนได้ บ้านะการป้องกันของไอ้เจ้าเด็กนี่ แข็งแกร่งจริงๆ รูปแบบกำเนิดสวรรค์ มังกรทั้งเก้า โจหยวนเขาได้ใช้พลังมังกรเก้าตัวของเขา เข้าโจมตีใส่หยางซวน พลังอันน้อยนิดแค่นี้ คิดเหรอ ว่าจะจัดการข้าได้ เดี๋ยวข้านะ จะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดู พลังของทั้งสองได้เข้าปะทะกัน ดูเหมือนว่าผลจะออกมาเป็นเสมอ แต่ทันใดนั้นโจหยวนเขาไม่รอช้า เขาได้เรียกผู้กันหยวนของเขาออกมา ผู้กันหยวนที่ได้อัปเกรดพลังขึ้นมานั้น โจหยวนเขาได้ปล่อยพลังเข้าไปใส่หยางซวน รับนี่ไปซะหยางซวน เฮ้ยก็มาสิวะ กงล้อศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองคนได้ปล่อยพลัง เข้าปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง บ้านะ อะไรกัน แต่ดูเหมือน กงล้อของหยางซวนจะสู้ผู้กันหยวนของโจหยวนไม่ได้ ทำให้ทั้งสองคนนั้น ได้ใช้กำลังเข้าปะทะกันอีกรอบหนึ่ง ฮึ มา ทั้งสองคนได้พุ่งทะยานเข้าโจมตีซึ่งกันและกัน การเข้าปะทะพลังของทั้งสองคน ดูเหมือนว่า จะได้เป็นการรู้ผลแล้วว่าใครนั้นเป็นฝ่ายชนะ ข้านะ ยังไม่ได้อยากให้เจ้าตายนะ อย่าเพิ่งรีบตายล่ะ แต่ก็นะ โดนไปเยอะขนาดนี้ เจ้าจะไหวไหมล่ะ แค่นี้เหรอ ที่เจ้าเรียกว่าแค่นี้ มันทะลุอกข้าเนี่ยเหรอ เฮ้ย โชหยวน ข้าจะฆ่าเจ้า มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแหละ ว่าจะทำได้ไหม ต่อปากต่อคำเก่งจังนะแก รับนี่ไปซะ บ้านะ พลังจะรุนแรงอะไรขนาดนั้น นี่น่ะเหรอ ความแข็งแกร่งของสวรรค์ขั้นที่เจ็ด <laughs> โจหยวน มาดูกันว่าใครนะจะแข็งแกร่งกว่ากัน รูปแบบต้นกำเนิด ปานหมื่น กระดูกดำ <laughs> ถ้าแน่จริง ก็รับให้ได้สิ โจหยวน เดี๋ยวข้านะ จะแสดงให้เจ้าดู ว่าพลังที่แท้จริงของผู้กันหยวนของข้า มันเป็นอย่างไร ผู้กันหยวนนั้นได้เปล่งประกายขึ้นมาอีกครั้ง ไปเลย ผู้กันหยวน พุ่งไปเลย อย่าหยุด แม้เจอทางตัน ดูเหมือนว่าครั้งนี้โจหยวน เขาก็สามารถต้านพลังของหยางซวนได้อีกเช่นเคย บ้านะ โจหยวน เจ้านะ เฮ้ย บ้านะ ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว พลังของสองคนนี้ มากมายมหาศาลเสียจริง บ้านะ อีกแล้วเหรอ นี่ข้าแพ้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าการที่ผู้กันหยวนนั้นได้อัปเกรดขึ้นมา จะสามารถต้านทานกับพลังระดับสวรรค์ขั้นที่เจ็ดได้เลย นี่ มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ บ้านะ ความเร็วนี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ โจหยวนนั้นเขาได้พุ่งเข้าไปอยู่ด้านหลังของหยางซวน นี่ หยางซวน มาจบเรื่องนี้กันเถอะ โจหยวนนั้นเขาได้แทงเข้าไปใส่ตัวของหยางซวน พลังโจมตีนั้นดูเหมือนจะรุนแรงอย่างมหาศาล แต่ทว่าหยางซวนนั้น เขาได้เรียกอาวุธของเขาออกมา นี่แส้กระดูกอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าครั้งนี้หยางซวนนั้นจะไม่เสียเปรียบอีกต่อไป <laughs> นี่โจหยวน เจ้าคงไม่ได้คิดสินะ ว่าเจ้านะจะมีอาวุธสวรรค์เพียงคนเดียว การปะทะกันของอาวุธระดับสวรรค์ทั้งสองนั้น เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงทำให้ต่างฝ่ายต่างกระเด็นถอยหลังไป นี่โจหยวน เจ้านั่นนะทำให้ข้าต้องได้งัดอาวุธหมายเด็ดออกมาใช้เลยนะ เจ้าก็มีความสามารถเหมือนกันนี่ ถึงตาข้าบ้างละโจหยวน หยางซวนนั้น เขาได้โจมตีใส่โจหยวนอย่างไม่ยั้ง ดูเหมือนว่าตอนนี้โจหยวน จะทำได้แค่หลบการโจมตีของหยางซวนเท่านั้น ฮึ ไงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ไอคนที่มันยิงพยองก่อนหน้านี้ มันหายไปไหนแล้วล่ะ ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็น พลังที่แท้จริง ของอาวุธของข้า แส้กระดูก เงากระดูกฟ้าทมิฬ หยางซวนเขาได้เปลี่ยนแส้ของเขานั้นให้กลายเป็นกระดูกยักษ์ขนาดใหญ่เข้าโจมตีใส่โจหยวน แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้โจหยวนเขาจะไม่ได้แค่ตั้งรับอย่างเดียวแล้ว เอาแล้วนะ ผู้กันหยวน รูปแบบกำเนิดสวรรค์ หมื่นปลาวาฬห้าวิถี เหล่าปลาวาฬจำนวนมากมายได้เข้าโจมตีกับเงากระดูกฟ้าทมิฬของหยางซวน พลังการทำลายล้างของอาวุธสวรรค์ทั้งสองนั้น รุนแรงเสียเหลือเกิน นั่นนั่น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แล้วใครใครกันที่เป็นฝ่ายชนะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมกันคนเขียนบท ไม่เขียนให้ข้าชนะบ้างทำไมข้าต้องแพ้อยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ข้าจะแพ้ไม่ได้ เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะ เจ้าล้นหาที่เองนะโจหยวน เดิมที พลังนี่ ข้าเก็บไว้เพื่อที่จะชิงตำแหน่งสิบผู้นำทั้งสิบของวังศักดิ์สิทธิ์ ไม่คิดเลยว่าวันนี้ข้า จะต้องมาใช้กับเศษสวะอย่างเจ้า ช่วยไม่ได้นะโจหยวน ในเมื่อเจ้าล้นหาที่เอง ข้า จะสับเจ้าไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก เพื่อระบายความคับแค้นที่เจ้าทำกับข้าในวันนี้โจหยวน การปลดปล่อยพลังของหยางซวนในครั้งนี้ ทำให้ทุกคนนั้นต่างตกตะลึงในพลังที่แท้จริงของเขา บ้าไปแล้วนะ หยางซวนนั่น ยังซ่อนพลังเอาไว้อีกอย่างนั้นเหรอ คงหมดเวลาของโจหยวนแล้วอย่างนั้นสินะ กลายเป็นว่าเจ้านี่ ยังซ่อนไพ่ตาย อยู่อย่างนั้นสินะ <laughs> มัวเมืออะไรของเจ้าอยู่ โจหยวน ฮะ หายไปแล้ว เจ้านั่น อยู่ที่ไหนกัน ตรงนั้น ไม่ทันการแน่ หลบไม่พ้นแน่ๆหยางซวนนั้นเขาได้โจมตีใส่โจหยวน แต่โจหยวนนั้นเขายังมีสติอยู่เขาได้ใช้ผู้กันหยวน รับไว้ได้ทันที อาวุธสวรรค์ทั้งสองชิ้นเข้าปะทะกันเกิดเป็นแรงระเบิดขึ้นอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ โจหยวนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะว่าเขานั้นได้กระเด็นออกไป <laughs> ยังหรอกนะ เอานี่ไปอีกดอก หยางซวนเขาได้พุ่งเข้ามาหาโจหยวนด้วยความรวดเร็วทำให้โจหยวนนั้น มองแทบไม่ทัน และเขาได้โจมตีใส่โจหยวนไปอีกครั้ง ร่างของโจหยวนนั้นเด้งไปเด้งมายังกับลูกบอล ดูเหมือนว่าจะจบแล้วสินะ นี่ โจหยวน ดูเหมือนว่าครั้งนี้แส้ของข้านะ จะชนะพู่กันเน่าๆของเจ้านะ ยังไม่ทันที่หยางซวนจะพูดจบ โจหยวนนั้นเขาได้พุ่งขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า หรือว่าเขาคิดจะหนีกันแน่ เฮ้ยเฮ้ย ข้ายังพูดไม่จบเลยนะ เฮ้ยไอ้เจ้านี่ สู้ไม่ได้แล้วคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้น ก็ลองดู หยางซวนนั้นเขาได้ใช้แส้ของเขาโจมตีใส่โจหยวน แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ โจหยวนนั้นจะไม่สามารถหลบการโจมตีครั้งนี้พ้น <laughs> นี่โจหยวน เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าน่ะจะหนีพ้นมือของข้าได้ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเจ้ายอมคุกเข่า อ้อนวอนขอร้อง บางทีข้าอาจจะเมตตาไม่ฆ่าเจ้าก็ได้ คุกเข่าอย่างนั้นเหรอ ขนาดหมามันจนตอก มันยังสู้กลับเลย แล้วข้าล่ะ เจ้าคิดว่าข้าจะคุกเข่าขอความเมตตาจากเจ้าอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าการที่โจหยวนนั้นได้พุ่งหนีหยางซวนนั้นเขาจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างของเขาอยู่ นี่ เจ้านะ จะใช้กลอุบายอะไรของเจ้าเนี่ย บ้านะ มันไม่ได้ตั้งใจจะหนีข้าตั้งแต่แรกแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มัน ล่อให้ข้า มาที่นี่อย่างนั้นสินะ ดูเหมือนว่าหยางซวนนั้น จะติดกับของโจหยวนเข้าอย่างจังๆ การต่อสู้นั้นจะจบลงเช่นไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม